ไม่มีความพยายามใดที่ไร้ความหมายนะครับ สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tron Funded Trader นะครับ ผมตั้งใจทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่ออัปเดตเกี่ยวกับแวดวงสอบกองทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการขบวนการหรือขั้นตอนการสอบนะครับเพื่อนๆ หรืออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับกองทุน คือผมจะอัปเดตในช่องนี้เรื่อยๆ ก็คือหนึ่งนะครับรีวิวกองทุนนะครับ สอง ผมจะสอบกองทุนให้เพื่อนๆชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกด้านเกี่ยวกับการสอบนะครับ ทั้งสอบเฟสหนึ่งเฟสสอง แล้วก็ทั้งได้สอบเฟสจริงนะครับ แล้วก็ทั้งเรื่องการถอนนะครับ ส่วนสามนะครับจะเป็นเรื่อง mindset นะครับ ผมจะมาเรียนรู้เรื่อง mindset พร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับ ผมจะทำสไลด์แล้วก็ทำขั้นตอนการบอก mindset ดีๆสำหรับการพัฒนาในการเทรดนะครับผม แล้วก็สี่นะครับก็คือวิธีทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการถอนการสมัครหรือใดๆเกี่ยวกับกองทุนนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับในช่อง Tron Funded Trader นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแชร์ไปให้เพื่อนๆในวงการกองทุนได้รับชมกันด้วยนะครับผม